น่าสงสารชีวิต
อยากกินของกินของมนุษย์นะคะ คุณแมว
หนูจะมายุ่งอะไรล่ะลูก ไม่ใช่ของกินนะเนี่ย
อยากกิน อยากกิน กินได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ป่วนแต่เช้า
นี่ก็เพิ่งรอดตายโดนวางยาเบื่อนะคะ ทองเงินเรา เป็นพี่คนโต
ใครปล่อยเนี่ยเมื่อคืนพ่อไม่ได้ปล่อยเนี่ย แม่ปล่อยเหรอ
แม่ปล่อยตะกี้เนี่ยออกมากินข้าว
อืม วุ่นวาย
อย่าปล่อยมันยังมาสายๆจะปล่อยมัน
เออ
วุ่นวายโดนย่าบ่นแล้วชมน้ำหน้า
คนกินแล้วจังปล่อยมันมา
โดนท่านย่าบ่นแล้วชมน้ำหน้า
ปิดมันไว้ ใหญ่มันเลียวเห็นเห็นมาหัว
เอ้ย เห็นไหมโดนย่าตีแน่งานนี้เสร็จเสร็จเสร็จ
แต่เป็นไทยคือบอกว่าให้ขังไว้จนกว่าเราจะเสร็จธุระเรื่องกิน ไม่งั้นมันป่วน
เสร็จโดนย่าบ่นแต่เช้าเลยเสร็จ
แมวป่วนแมวจะกินด้วย
เสร็จแน่ โดนขังยาวแน่โดนขังลืมแน่
<laughs> นี่ก็ความวุ่นวายแต่เช้าของครอบครัวแม่ทองแท้ แมวห้าตัวบ้านนี้ มีทองเงิน วันๆก็นี่แหละค่ะ ทำความสะอาดขนบ้าง แล้วก็กินแล้วก็นอนนะคะ วิถีชีวิตของแมว ถึงเขาจะโตเขาก็อยากจะอ้อนแม่นะ ทองเงินเขาบอก
กินเป็นเลยแมวกินเป็นเลย
อยากออซอกคุณแม่
แมวกินไม่เป็น
คุณแม่ เรียกขนทำความสะอาดให้ผมแน่
อาเซิร์นให้ไปเฮือนนั่นหุงข้าวกินบ่ได้คนนั่นหุง คนน้องเจ็ดกับนั่นอยู่ซะก่อนคนนั้นไปเฮ็ดกับ
อืม ออซอออซอนะคะท่านผู้ชม
เข้ากันมื้อนี้เขาเตรียมมาให้ ยาบางยาหน่วยยาก็ไปของหันนั่นตัวเองยังเขายังอบรมเพิ่นน่ะ